เอาละครับคุณผู้ฟังหลังจากที่เขมรกำลังโดนเวียดนามจัดการขั้นเด็ดขาดจุกจนร้องไม่ออกคืออย่างนี้ครับตอนนี้เขมรเขากำลังฝันหวานจะขุดคลองฟูนันเตโชเพื่อจะออกทะเลเองโดยไม่ต้องพึ่งเวียดนามใช่ไหมครับแต่ล่าสุดครับเวียดนามเขาเดินเกมเงียบแต่เฉียบขาดมากเขาเริ่มโครงการถมทะเลและสร้างถนนข้ามทะเลที่เมืองหาเตียนครับซึ่งไอ้ถนนเส้นนี้แหละมันกำลังจะกลายเป็นกำแพงปิดตายปากทางเข้าออกคลองของเขมรแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียกว่าเขมรขุดคลองเสียเงินฟรีๆเป็นหมื่นล้านบาทแต่เรือออกไม่ได้หรือถ้าจะออกก็ต้องไปลอดใต้ขาเวียดนามอยู่ดีแล้วโครงการนี้มันมายังไงและทำไมมันถึงส่งผลกระทบกับเขมรได้ขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละข้อ
อ่าหายนะซ้ำซ้อนเลยนะคะเขมร
ถูกต้องครับงั้นเรามาเริ่มกันที่เมืองหาเตียนของเวียดนามกันก่อนเลยต้องบอกเลยครับว่าเมืองนี้อยู่ติดชายแดนเขมรเลยแถมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือจังหวัดกัมปอตและจังหวัดแก๊บของเขมรคือเวียดนามเขามีแผนมานานแล้วครับที่จะสร้างถนนหรือสะพานเชื่อมจากแผ่นดินใหญ่ที่หาเตียนข้ามทะเลไปหาเกาะฟูกวกคือเดิมทีเวียดนามอยากสร้างสะพานยาวไปเลยครับแต่ติดเรื่องงบประมาณมันแพงมหาศาลเลยครับ
อ่า
แต่พอเขมรประกาศจะขุดคลองฟูนันเตโชปุ๊บเนี่ยเวียดนามปัดฝุ่นโครงการนี้ทันทีเลยโดยตอนนี้เขาเริ่มถมทะเลสร้างถนนออกจากฝั่งเมืองหาเตียนมุ่งหน้าไปทางเกาะเตียนไห่หรือหมู่เกาะโจรสัตว์ครับซึ่งระยะทางช่วงแรกเนี่ยเขาถมออกไปแล้วประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจากแผนที่จะทำถนนยาวลงไปในทะเลประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรครับและประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคือจากฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาเมืองหาเตียนวิสัยทัศน์ปี สองพันสี่สิบ เลยเขาจะถมทะเลสร้างเมืองใหม่สร้างท่าเรือและเขตเศรษฐกิจกินพื้นที่ในทะเลกว่า เจ็ดหมื่น ไร่เลยนะครับ
อ่า
และถนนที่สร้างยื่นออกไปเนี่ยครับเป้าหมายระยะยาวคือเชื่อมไปถึงเกาะเตียนไห่ซึ่งห่างออกไปประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า กิโลเมตรและเป้าหมายสูงสุดคือเชื่อมต่อไปยังเกาะฟูกวกครับถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่อ่าวไทยตรงนั้นจะถูกเวียดนามขึงเชือกปิดตายทันทีเพราะเรือที่จะเข้าออกคลองฟูนันเตโชที่จังหวัดแก๊ปเนี่ยจะต้องวิ่งผ่านช่องแคบระหว่างแผ่นดินกับเกาะฟูกวกซึ่งเวียดนามกำลังจะเอาถนนและสะพานไปขวางไว้นั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ผมจะพาย้อนไปดูความแค้นของเขมรกันหน่อยแล้วกันครับอ่าต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าทำไมพื้นที่ตรงนั้นถึงเป็นของเวียดนามทั้งๆที่มันอยู่ติดจมูกเขมรแค่นั้นเองย้อนไปสมัยกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยครับช่วงนั้นตรงกับยุคหลังพระนครของเขมรบอกเลยว่าเขมรยุคนั้นอ่อนแอมากถึงขนาดที่ว่าต้องคอยพึ่งใบบุญชาวบ้านเขาตลอดเนี่ยเลยช่วงไหนอยุธยาเราเข้มแข็งนะเขมรก็ต้องยอมมาเป็นประเทศลาดส่งเครื่องราชบรรณาการให้เราแต่พออยุธยาเรามีปัญหาหรือช่วงผัดแผ่นดินเขมรก็เริ่มจะแข็งข้อหรือไม่ก็หันไปซบเวียดนามทางฝั่งตะวันออกแทนคือเป็นรัฐกันชนที่ไม่มีอำนาจของตัวเองจริงๆต้องคอยดูที่ทางลมว่าพี่ใหญ่ฝั่งไหนแรงกว่ากัน
ก็คือนกสองหัวว่างั้นเถอะค่ะ
แม่จะว่าไงก็ได้ครับคือเวียดนามในยุคนั้นโดยเฉพาะช่วงราชวงศ์เหงียนหรือพวกขุนศึกตระกูลเหงียนทางใต้เริ่มแผ่อำนาจลงมากลืนดินแดนจำปาและลุกเข้ามาในดินแดนปากแม่น้ำโขงซึ่งแต่ก่อนเป็นของเขมรครับเขมรเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตัวเองก็ตีกันเองแย่งชิงสมบัติกันวุ่นวายก็เลยเปิดช่องให้ทั้งไทยและเวียดนามเข้าไปแทรกแซงจนเกิดสงครามระหว่างไทยกับเวียดนามหลายรอบเพื่อแย่งกันว่าใครจะเป็นลูกพี่ใหญ่คุมเขมรนั่นเองครับ
อ่า
คือเมืองห่าเตียนที่เวียดนามกำลังถมทะเลเนี่ยครับคนไทยสมัยโบราณเรารู้จักกันในชื่อเมืองพุทธไทยมาศหรือบันทายมาศครับเดิมทีตรงนี้เป็นดินแดนของเขมรแท้ๆเลย ชื่อเขมรคือเปียมแปลว่าป่าแม่น้ำถ้าถามว่าทำไมกลายเป็นของเวียดนามไปได้ล่ะก็ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีชาวจีนแต้จิ๋วคนหนึ่งชื่อมักกูหรือม่อจิวครับหนีความวุ่นวายในจีนลงมาแถบเขมรและเขมรตอนนี้ก็อ่อนแอมากถูกบีบทั้งจากสยามและยวน กษัตริย์เขมรเลยอนุญาตให้เขาตั้งเมืองท่าและบริหารบันทายมาศในฐานะเจ้าเมืองท้องถิ่นได้ครับ
แสดงว่ากษัตริย์เขมรไว้ใจเขามากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องครับ เพราะนายมักกู้เนี่ยเขาเก่งเรื่องการค้า ดึงพ่อค้าเรือสำเภามาได้เยอะมาก เมืองบันทายมาศเขาเลยรุ่งเรืองเร็วมากเลยไงล่ะครับ กลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญสุดๆในแถบนั้นเลยนะ ชนิดที่เขมรเองยังคุมอิทธิพลไม่ถึงด้วยซ้ำคงจะสงสัยสินะครับว่าทำไมสุดท้ายเมืองนี้ถึงไปอยู่กับเวียดนามได้ อันเนี้ยเนี่ยคนชอบเล่าว่าเขาหักหลังเขมรซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ ต้องเข้าใจบริบทก่อน คือช่วงนั้นเขมรแทบไม่มีแรงป้องกันตัว ไทยก็ขยายอำนาจลงล่าง เวียดนามตระกูลเหงียนก็กำลังเติบโตขึ้นมา นายมักกู้เลยมองเห็นว่าถ้ายังอยู่ฝ่ายเขมร เมืองที่ตนดูแลอาจถูกกวาดล้างได้ง่าย ๆ เลยแหละครับ เขาเลยขอสวามิภักดิ์ต่อตระกูลเหงียนของเวียดนาม เพื่อให้เมืองมีผู้คุ้มครองที่แข็งแรงกว่าครับ ไม่ได้ยกเมืองแบบขายชาติ แต่เป็นการป้องกันเมืองท่าและชีวิตคนของเขามากกว่า ส่วนเมืองฟูกวกในสมัยนั้นยังไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เลยครับ แต่มันอยู่ในเครือข่ายพื้นที่ชายฝั่งที่นายมักกู้ดูแล เวียดนามก็เลยค่อยๆ ส่งระบบการปกครองเข้ายึดพื้นที่พวกนี้ หลังจากที่นายมักกู้และลูกหลานอยู่ฝ่ายเวียดนามต่อเนื่องหลายรุ่น นั่นแหละครับ ที่ทำให้ดินแดนแถบนี้ ค่อยๆ เปลี่ยนจากอิทธิพลเขมร ไปอยู่ภายใต้อำนาจเวียดนามอย่างถาวร
สรุปไม่ใช่แค่นายมักกู้คนเดียวทำให้เขมรเสียดินแดนสินะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นผลรวมจากหลายปัจจัย ทั้งความอ่อนแอของเขมรเอง การขยายอำนาจของสยามและเวียดนาม ไหนจะสงครามในภูมิภาค และการเมืองสมัยนั้นที่รัฐชายแดนต้องเลือกข้างเพื่อความอยู่รอดอีกนายมะกู้เป็นแค่ตัวละครสำคัญหนึ่งในฉากใหญ่นั้นเท่านั้นเอง พอมาถึงยุคที่ฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคม ยึดเวียดนามลาวเขมร รวมเป็นอินโดจีนฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเขาบริหารงานโดยแบ่งเป็น ห้า ส่วนครับ คือตังเกียหรือเหนือ อันนัมหรือกลาง โคชินไชน่าหรือใต้ เขมร และลาว ปัญหามันเกิดตรงทะเลครับ ระหว่างเขมรกับโคชินไชน่าหรือเวียดนามใต้เกาะแก่งมันเยอะ แย่งกันไปมาครับ
ฝรั่งเศสเขาจัดการยังไงคะ
คือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ผู้ว่าการอินโดจีนฝรั่งเศสชื่อจูนเบอร์วีเย่ แกเลยขีดเส้นแบ่งเขตขึ้นมาเส้นหนึ่งเรียกว่าเส้นเบอร์วีเย่ครับ เส้นนี้ลากจากชายฝั่งออกไปในทะเลโดยลากอ้อมเกาะฟูกวก ให้ไปอยู่ในเขตบริหารของโคชินไชน่าหรือเวียดนามใต้ครับ
ทำไมไปยกให้เวียดนามล่ะคะ ทั้งที่เกาะมันอยู่ใกล้เขมรมากกว่าทั้งเยอะ
เพราะฝรั่งเศสเนี่ยเขาเน้นความสะดวกในการปกครองครับ เพราะตอนนั้นเวียดนามใต้เป็นอาณานิคมคือฝรั่งเศสปกครองโดยตรง แต่เขมรเป็นแค่รัฐในอารักขา ฝรั่งเศสก็เลยเอาใจลูกรักอย่างเวียดนามมากกว่า แต่ประเด็นสำคัญคือคุณเบอร์วิเย่แกเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเส้นนี้ใช้สำหรับแบ่งเขตการปกครองและตำรวจเท่านั้น ไม่ใช่เส้นแบ่งเขตแดนประเทศ
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้เวียดนามถึงยึดเป็นของตัวเองถาวรเลยล่ะคะ
ก็พอเขมรกับเวียดนามได้รับเอกราช กฎหมายระหว่างประเทศมันมีหลักการที่เรียกว่า uti possidetis juris คือให้ยึดเขตแดนตามที่เจ้าอาณานิคมขีดไว้ชั้งสุดท้ายไงนะครับ เวียดนามก็เลยอ้างเลยว่า นี่ไงฝรั่งเศสยกให้ฉันดูแลมาตั้งนานแล้วก็ต้องเป็นของฉันสิ เขมรก็เลยน้ำตาตกใน เสียเกาะฟูกัวไปแบบถาวร จนมาถึงยุคสงครามเวียดนามและเขมรแดงครับพอเวียดนามเหนือชนะอเมริการวมชาติได้เขาก็ฮึกเหิม ส่วนเขมรแดงที่โหดๆเนี่ยก็พยายามจะไปตีเอาเกาะฟูกัวคืน อ้างว่าเป็นของบรรพบุรุษ แต่สู้กองทัพเวียดนามที่เพิ่งชนะอเมริกามาไม่ได้หรอกครับ โดนเวียดนามสวนกลับ บุกยึดพนมเปญล้มล้างเขมรแดง แล้วตั้งรัฐบาลขึ้นมา ซึ่งก็คือรัฐบาลที่มีฮุนเซนเป็นแกนนำในเวลาต่อมานั่นแหละครับ
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องทะเลยังไงคะ
เกี่ยวเต็มๆครับ เพราะรัฐบาลเขมรใหม่ที่เวียดนามตั้งขึ้นมาเนี่ยต้องยอมลงนามในข้อตกลงฉบับหนึ่งครับ เรียกว่าความตกลงว่าด้วยน่านน้ำประวัติศาสตร์ ลงนามกันวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ข้อตกลงนี้แหละครับคือกุญแจดอกสำคัญ ในสัญญานั้นระบุว่าน่านน้ำระหว่างชายฝั่งเขมร กับเกาะฟูกัวของเวียดนามให้ถือว่าเป็นน่านน้ำประวัติศาสตร์ภายใต้การควบคุมร่วมกัน และที่สำคัญคือเขมรยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเกาะฟูกัวเป็นของเวียดนาม จบข่าวเลยครับ เท่ากับเซ็นยกโฉนดให้เขาไปแล้ว จะมาโวยวายทีหลังไม่ได้แล้ว
อ่า ก็ว่าไม่โวยวายเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ ที่นี่กลับมาที่ปัจจุบันกันบ้าง เขมรภายใต้ตระกูลฮุน พยายามจะดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ด้วยการประกาศสร้างคลองฟูนันเตโช มูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกหมื่น ล้านบาทครับ ซึ่งคลองนี้ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จะขุดจากแม่น้ำโขง ลัดเลาะลงมาออกอ่าวไทย ที่จังหวัดแกบเพื่อจะได้ไม่ต้องส่งสินค้าผ่านท่าเรือเวียดนามที่ปากแม่น้ำโขงอีกต่อไปกะว่าจะประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจเลยล่ะครับ
แล้วเวียดนามเขาทำยังไงอะ
โอ้โห เวียดนามเขามองเกมขาดครับ เขาไม่โวยวายเรื่องขุดคลอง แต่เขาเล่นเกมกฎหมายและวิศวกรรมครับ อย่างที่บอกไปตอนต้น เขาเริ่มถมทะเลสร้างถนนจากหาเตียน ไปเกาะเตียนไห่ และจะต่อไปถึงภูกวักในอนาคต คือตามแผนที่เนี่ย ปากทางออกคลองฟูนันเตโชที่จังหวัดแกบ มันต้องเล่นเรือออกมาเจอกับน่านน้ำที่เซ็นกันไว้ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งน่านน้ำนี้มีสถานะเป็นน่านน้ำภายในร่วมกันครับ
อ่า
แปลว่าเวียดนามมีสิทธิ์ในน่านน้ำนี้เท่ากับเขมรครับ ทีนี้พอเวียดนามสร้างถนนและสะพานขวางระหว่างแผ่นดินกับเกาะฟูกวก มันเหมือนการสร้างรั้วบ้านครับ เรือสินค้าจากคลองฟูนันถ้าจะออกไปทะเลหลวง ก็ต้องลอดสะพานนี้ หรือต้องวิ่งผ่านช่องทางที่เวียดนามกำหนด และแน่นอนครับ เจ้าของสะพานย่อมมีสิทธิ์กำหนดกฎเกณฑ์ เช่น
เรือห้ามสูงเกินเท่านี้ เรือต้องขออนุญาตก่อนผ่าน ต้องเสียค่าผ่านทาง หรือถ้าวันดีคืนดีเวียดนามบอกว่าปิดซ่อมสะพาน หรือซ้อมรบหน้าสะพาน เรือเขมรก็เน่า
แบบนี้ก็เหมือนขุดคลองมาเพื่อมาติดแหงกหน้าบ้านเวียดนามเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วที่แสบคือ เวียดนามอ้างได้ว่า ฉันสร้างพัฒนาประเทศฉันนะ ฉันสร้างถนนเชื่อมเกาะเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อเศรษฐกิจใครจะไปห้ามได้ แต่ผลพลอยได้คือ มันบีบคอคลองฟูนันของเขมรจนหายใจไม่ออก ลึกแค่ ห้าจุดสี่ เมตร เรือใหญ่เข้าไม่ได้ ได้แค่เรือสินค้าขนาดเล็ก สามพัน ตัน ซึ่งเรือพวกเนี้ยวิ่งข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ต้องเอาของมาถ่ายลงเรือแม่ แล้วเรือแม่จะจอดที่ไหนล่ะ ก็ท่าเรือน้ำลึกของเขมรที่สิหานุวิลไงล่ะครับ
อ่า
คือต้องวิ่งอ้อมเกาะฟูกวกไปไกลมาก หรือถ้าเรือใหม่ที่กำปอดก็ยังไม่รู้ว่าจะลึกพอไหม สุดท้ายสินค้าจากคลองฟูนันเตโชก็อาจจะต้องมาง้อท่าเรือเวียดนาม หรือต้องยอมให้เวียดนามคุมเส้นทางเดินเรืออยู่ดี สรุปเลยนะครับ งานนี้เขมรโดนชอกช้ำซ้ำสองจริง ๆ ครั้งแรกเสียดินแดน เสียเกาะฟูกวก เสียเมืองบันทายมาศหรือห่าเตียนเพราะความอ่อนแอในอดีต และการหักหลังของคนในครั้งที่สองก็กำลังจะเสียทางออกทะเลโดนเวียดนาม ใช้ยุทธศาสตร์ก้ามปู ถมทะเลสร้างถนนสะพานติดล้อมป่าคลองฟูนันที่กำลังจะขุดอีก
แล้วท่าทีไทยเราอะค่ะเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ไทยเราก็นั่งดูเสือกัดกันครับ ที่ผ่านมาไทยเรามักจะประนีประนอมกับเขมรมากเกินไป ยอมให้เขาเคลมวัฒนธรรม เคลมมวยไทย เคลมชุดไทยสารพัดแต่พอมาเจอเวียดนามนี่คือของจริงครับ เวียดนามเขาไม่พูดเยอะเขาลงมือทำเลย เขาใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ กฎหมายและกำลังทหาร บีบจนเขมรกระดิกตัวไม่ได้
อือหือ
งานนี้ต้องบอกเลยครับว่าเขมรคิดจะหนีเวียดนามโดยการขุดคลอง แต่ดันมาเจอเวียดนามดักรอที่ปากอ่าวอีก แถมยังต้องกู้เงินจีนมาขุดคลองอีก เป็นหนี้หัวโตแต่ทางออกโดนปิดสำหรับคนไทยเรามองในมุมความมั่นคงก็ต้องจับตาดูครับ เพราะถ้าเวียดนามถมทะเลขนาดหมื่นกว่าเฮกตาร์จริงๆ กระแสน้ำในอ่าวไทยเปลี่ยนแน่นอนตะกอนดินอาจจะเปลี่ยนทิศกัดเซาะชายฝั่งบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือเราได้เห็นแล้วว่าของแท้เขาจัดการกับเขมรยังไงครับ
เขมรอวดเก่งสุดท้ายก็แพ้ทางเวียดนามตลอดจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับเขมรพลาดตั้งแต่เสียเกาะฟูกัวก พลาดที่ไปเซ็นสัญญาปี หนึ่งเก้าแปดสอง และกำลังจะพลาดที่ขุดคลอง โดยไม่ดูตามม้าตาเรือว่าเวียดนามเขากำลังสร้างกำแพงดักรออยู่ ก็ไม่รู้นะครับว่าขุดเสร็จแล้วจะเอาเรือออกทางไหน ถ้าเวียดนามเขาไม่เปิดประตูให้ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมินสวัสดีครับ